มันสนุกตรงที่สมมติว่าถ้าเราติดตามแบรนด์ไหนๆเป็นแฟนคลับของของแบรนด์ไหนๆเนี่ยแล้วมา collaboration กับ UNIQLO อะมันทำให้สินค้านั้นนะ accessible มากขึ้น แล้วก็เหมือนเราให้แบบได้ explore
อืม
แบรนด์ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน เหมือน core หลักของเขาคือการดึงเอาความเป็นแบบอังกฤษ ความเป็นเกาะอังกฤษ element ต่างๆอย่างเงี้ยอย่างถ้าสมมติว่าเห็นในภาพนี้ก็จะเป็นความเป็นแบบนกเป็ดน้ำหรือว่าสิ่งละพันอะไรอย่างที่เราสามารถเห็นได้ตามอังกฤษ ความแบบความทุ่งหญ้าธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยมีความบรรยากาศแบบออกนอกเอ่อสวนปลูกป่าปลูกพืชทำสวนอะไรอย่างเงี้ย
ความเป็น Britain ต่าง อืม
element ต่างๆเนี่ยจะอยู่ใน JW Anderson แล้วก็เทคนิคที่เขาใช้สีสันวัสดุ material จะอยู่ในทุกๆ collection ที่เราจะได้เห็นที่เขา collaboration กับแบรนด์ไหนก็ตามเฮ้ยน่ารักแต่น่ารัก
ก็เป็นแม่ รู้ป่ะรู้สึกว่าเป็นเป็นสาวอังกฤษแล้วจริงๆจัง
อืม
ซึ่งตอนเนี้ยถ้านั่งลงอีกรอบนึงก็คือต้องมีโต๊ะน้ำชาให้ดิฉันตรงนี้นะคะ
ใช่
กับขนมปังขิงเรียบร้อย
นี่แหละก็เป็นแบบเหมือนอีกภาพหนึ่งของของเอ่อ collaboration ครั้งนี้ที่จะมีความ outdoor แล้วก็ยังมีความแบบสนุกที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้คลาสสิกจนแบบจน tradition น่ะแต่มันคือสนุกที่มันเราได้ใส่ในสิ่งที่เป็นปัจจุบันสีสันที่มีปัจจุบัน แล้วก็สามารถยังใช้งานได้อยู่
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จอยสวัสดีค่ะ
อ่ะยินดีต้อนรับอย่างเป็นทางการสู่รายการ Seven Things We Love About นะคะวันนี้
ยังอยู่กับเริ่มต้นแล้วก็
ฝนภัทรารินค่ะอ่ะ
อ่ะ วันนี้นะคะเป็นโอกาสพิเศษที่รายการ Seven Things ของเราเนี่ยมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทาง UNIQLO นะคะก็วันนี้ทุกคนอาจจะได้เห็นกล้องนะคะตรงนี้ทุกคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของรายการ Seven Things We Love About ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ยังไงขอแอบอนุญาตบอกทางบ้านนิดนึงนะคะ ว่าวันนี้setting เราอาจจะเปลี่ยนไป เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ใน live event นะคะของ
การเปิดตัวคอลเลคชันใหม่นะคะของ UNIQLO และ JW Anderson Fall Winter สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ
ต้องค่ะเย้
อ่ะ
ไหนๆก็อยู่กับคนดูจริง ๆ ด้วยขอแอบเช็คนิดนึงมีใครเคยดูรายการ
ค่ะ
Seven Things บ้างไหมคะ
อุ๊ยมีแล้ว <laughs> อ่ะเรามานั่งคุยกันดีกว่าพี่ฝน
มีแฟนคลับ มีแฟนคลับตื่นเต้น ใช่อ่ะมา ขออนุญาตนั่งนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะคุยกันยาวๆ
อ่ะ
อย่างที่บอกว่ารายการเรามีทั้งหมดประมาณ เจ็ด ข้อ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะชวนคุยไปด้วยทำอย่างอื่นไปด้วยอ่า
ค่ะ อืม ซึ่งถ้าใครไปย้อนดูตอนอื่นๆของ UNIQLO เนี่ยแล้วก็รายการ Seven Things ของเราเราเคยพูดถึงทั้ง UNIQLO C แล้วก็ UNIQLO Anya Hindmarch ด้วยแต่วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหนึ่ง collection แล้วก็ collaboration ที่เราติดตามเป็นพิเศษพี่ฝนก็ติดตามแล้วก็วันนี้นี่มีโอกาสได้เห็น
ถูกต้อง ต้อง
collection ใหม่ของทาง UNIQLO ด้วยค่ะ
ต้องค่ะ งั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่าไหมจะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ
อ่ะมา เราไปกันที่ข้อที่ หนึ่ง กันเลยดีกว่านะคะ กับ UNIQLO Special Collaboration อ่ะ
ถูกต้อง
อะไรคือคำว่า Special Collaboration ก่อน
อืมต้องอธิบายให้ก่อนนี้ว่าคือ UNIQLO เนี่ยเป็นแบรนด์เสื้อผ้าที่ใหญ่มากๆแล้วก็มีสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็นแบบเทคโนโลยี lifewear ที่เรา ใช้กันในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเนาะแต่ว่า Special Collaboration ของ UNIQLO เนี่ยเหมือนมาแบบมาเติมสีสันความสนุกให้
อืม
LifeWear ของเรานั่นเอง เราอาจจะได้ยินว่าเขาไป collaboration กับแบรนด์ต่างๆ ดีไซเนอร์ต่างๆ หรือว่า collection ใหม่ๆ ที่มาเติมความสนุกให้กับเสื้อผ้าของเรา
อืม
ที่ผ่านมาคุณอาจจะเห็น UNIQLO U
อา ถูกต้อง
ใช่ คนที่ชอบแบบ Christophe Lemaire อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีทั้ง UNIQLO C ด้วยของคุณ
จากแคลร์นะคะ
Clare Waight Keller นะคะ แล้วก็ล่าสุดถ้าใครได้ติดตามก็จะมี UNIQLO and Needles ด้วย
Needles ใช่ เพราะฉะนั้นแบบฝนว่าจริงๆแล้ว Special Collaboration อะค่ะ มันคือการที่เหมือนแบบอย่างที่เริ่มต้นบอกคือการเติมความสนุกในขณะเดียวกันใครที่แอบตามดีไซเนอร์คนไหนก็มีสิทธิ์ที่เราจะได้ผลงานของดีไซเนอร์คนนั้นด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ย
อืมเราว่ามันมันสนุกตรงที่สมมติว่าถ้าเราติดตามแบรนด์ไหนๆเป็นแฟนคลับของของแบรนด์ไหนๆเนี่ยแล้วมา collaboration กับ UNIQLO อะมันทำให้สินค้านั้นนะ accessible มากขึ้น แล้วก็เหมือนเราให้แบบได้ explore แบรนด์ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน อย่าง Needle อย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ได้ไปถึงญี่ปุ่นเออแต่แบบ
อ่ะ อืม
UNIQLO นำมาให้เราดูหรือว่าก่อนหน้านี้มี Plus J เราชอบ Jil Sander มากๆ แล้วก็มีย่าไฮมาสที่มีแบบตัวตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยที่แบบน่ารักมากๆอืม
ต้อง เริ่มต้นมองว่ายังไงในการที่เขาชวนแบบดีไซเนอร์เข้ามาทำงานด้วยอะไรเงี้ยมันส่งผลดีต่อทั้งลูกค้าหรือแม้กระทั่งพวกเรายังไงบ้างอะ
อืมแต่ว่ามันมันทำให้ลูกค้าที่อาจจะไม่ได้เป็นสายแฟชั่นเออได้ได้เห็นถึง possibility ใหม่ๆของ UNIQLO UNIQLO มีทั้งแบบมี facility มากมายในการทำเอา uh, innovation ต่างๆ เอาแบบ Puff Tech เอา Heat Tech เอา Airism ไปแบบไป spin off ต่อเป็นแบบ collection ที่เราสามารถใส่ได้จริง มี accessory ด้วย มีทั้งแบบ complete look ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ของเราเรามองในเชิงแบบในความที่พอเพราะว่าเราเองอีกอาชีพหนึ่งเราก็เป็นดีไซเนอร์เนาะ
อืม
เรารู้สึกว่าสำหรับตัวดีไซเนอร์เองอ่ะก็ให้ผลประโยชน์กับดีไซเนอร์ด้วยเพราะว่าเราได้ทดลองเทคโนโลยีที่เราเองอาจจะสนใจเราว่าทุกคนที่ใส่ของ UNIQLO อะค่ะทุกคนน่าจะรู้แล้วอย่าง Airism คือใส่แล้วเย็นจริงอะไรเงี้ย Heattech ใส่แล้วเย็นจริงใส่ใส่แล้วร้อนจริงไม่ใช่เย็นจริงสิเนาะอ่ะใส่แล้วร้อนถูกปะใส่แล้วให้ความอบอุ่นได้อะไรเงี้ยแต่ในขณะที่พอเราเป็นดีไซเนอร์เราอาจจะไม่ได้สามารถจะ explore สิ่งเหล่านั้นได้มากขนาดนั้นการได้มาร่วมจอยกับ
อืม
UNIQLO เองก็เป็นผลประโยชน์ที่ดีมากๆกับดีไซเนอร์ด้วยแล้วแต่ว่าดีที่สุดก็คือกับลูกค้าเพราะว่าเราได้ช็อปของดีไซเนอร์
โอ้
ในราคาที่ดีเหลือเกินอ่ะถูกไหม
อืม จนถึงวันนี้ก็คือ JW Anderson ซึ่งมาสู่ข้อที่สองนะคะอ่ะ
อืม มากันละ
ข้อที่สอง JW Anderson มีใครติดตาม JW Anderson เป็นส่วนตัวอยู่แล้วไหมคะ
มีใครชอบเขาอยู่แล้วไหมคะเพราะว่าถ้าจะยกมือก็จะมีตรงนี้สองคนที่จะยกสูงมาก <laughs> เราว่าเป็นคุณพ่อ
คือเราจะ mention JW Anderson ใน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 ตอนของ Seven Things เยอะมาก แล้วก็เรามาทำความรู้จักแบรนด์นี้เป็นแบบเป็นการ recap ปูพื้นฐานให้คนดูก่อนที่จะไปเห็นคอลเลคชันเต็มเนาะ JW Anderson เนี่ยเป็นแบรนด์ชาวไอร์แลนด์เหนือที่ชื่อว่า Jonathan Anderson นะคะเขาก่อตั้งแบรนด์นี้เนี่ยในปี สองพันแปด ซึ่ง aesthetic หรือว่า เหมือนเหมือน core หลักของเขาก็คือการดึงเอาความเป็นแบบอังกฤษ ความเป็นเกาะอังกฤษ element ต่างๆอย่างเงี้ยอย่างถ้าสมมติว่าเห็นในภาพนี้ก็จะเป็นความเป็นแบบนกเป็ดน้ำหรือว่าสิ่งละพันอะไรอย่างที่เราสามารถเห็นได้ตามอังกฤษ ความแบบความทุ่งหญ้าธรรมชาติของเขาอะไรอย่างเงี้ยมีความบรรยากาศแบบออกนอกเอ่อสวนปลูกป่าปลูกพืชทำสวนอะไรอย่างเงี้ย
ความเป็นบริเทนต่าง อืม
element ต่างๆเนี่ยจะอยู่ใน JW Anderson แล้วก็เทคนิคที่เขาใช้สีสันวัสดุ material จะอยู่ใน ทุกๆ collection ที่เราจะได้เห็นที่เขา collaboration กับแบรนด์ไหนก็ตาม
แอบเสริมให้ค่ะนิดนึงว่าจริงๆในความเป็นอังกฤษอะค่ะเราจะได้ยินคำบ่อยๆคือคำว่า British Classic เนาะ
อืม
ก็จะมีความเป็นคุณผู้ดีคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะรู้ว่า British Classic จะเกิดคู่กันกับฝั่งที่เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นร็อกเป็นพังคือความแบบเป็น
อืมอืม
culture ต่างๆอะไรเงี้ยเพราะงั้นสำหรับฝนฝนแอบให้ข้อมูลเล็กๆว่าคนฝั่งอังกฤษค่ะชอบใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างสีทะมึนเพราะว่าด้วยเขาเรียกว่าอะไรภูมิอากาศภูมิประเทศเขาฝนตกบ่อยมากเนาะอยู่ดีแดดจะออกก็ออกอยู่ดีฝนจะตกก็ตกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนจะค่อนข้างใส่สีทึมแต่สีที่เขาจะชอบหยิบมาใส่มากๆคือสีในธงชาติของเขาทุกคนจะเห็นในรูปในหน้าจอตอนนี้นะคะสีแดงสีน้ำเงินเป็นสองสีที่คนอังกฤษใช้บ่อยมากๆแต่ทีเนี้ยพอความเป็นดีไซเนอร์ก็จะหยิบสีแดงกระโดดขึ้นไปในโทนอื่นและเช่นวันนี้เราจะได้เห็นสี
อืมอืม อืม
tomato red
อืม
เราจะได้เห็นสีน้ำเงินที่ลงตกลงมาเป็น turquoise blue หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นโทนสีประมาณนี้จะเป็นสีประจำของของดีไซเนอร์ฝั่งอังกฤษเลยท
อืม
ี่ทุกคนฝนว่าน่าจะเห็นแล้วก็จำกันได้อะไรเงี้ย
ถ้าใครไปย้อนดูแคมเปญต่างๆของ JW Anderson เนี่ยจะรู้สึกว่าเขาจะ portray ความแบบ the great outdoor ของ British อะไรเงี้ย
อืม
แคมเปญส่วนใหญ่เขาจะถ่ายข้างนอกเออที่มันจะมีภาพของ
ถูกต้อง
landscape หรือว่าแบบมีการทำเทคนิคที่มันดูน่ารักอย่างเสื้อผ้าไหมพรม
อืม ไอ้นี่ไอ้นี่เสริมให้เช่นเทรนด์ที่ผู้หญิงหลายๆคนอาจจะรู้จักคือ cottage core มาจากฝั่งอังกฤษเออ
cottagecore เออคือแบบไปไปอยู่ในกระท่อม
อยู่ในกระท่อมนั่งจิบชาอะไรอย่างงี้เออถูกต้องนั่นแหละเนี่ยรูปอย่างรูปแคมเปญนี้ก็ถูกต้องเลยเพราะว่าเขาก็จะไปล่านกเป็ดน้ำกันนะคะเดี๋ยววันนี้เราก็จะได้เห็นนะคะว่าลุคหลายๆคนอาจจะเริ่มล่าเป็ดกับฝนกับเริ่มต้นไปด้วยกัน
ดื่มชาอะไรอย่างเงี้ยเออ อ่า อืม ใช่ ซึ่ง element ส่วนใหญ่ที่เราจะได้เห็นเนี่ยก็คือจะเป็น outerwear
อืม
outerwear พวกแบบจะจำพวกแบบ parka
อ่าใช่
หรือว่าที่เป็นเสื้อผ้าสำหรับกิจกรรมยิงนกตกปลาอะไรเงี้ยอย่างราชวงศ์อังกฤษก็คือมันจะมีกิจกรรมที่เขาต้องแบบไปสานสัมพันธ์ภายในราชวงศ์เขาหรือว่าพวกชนชั้นสูง
อืม
baron baroness อะไรเงี้ยเขาก็ใช้กิจกรรมเนี้ยเป็นแบบเหมือนเป็น tradition ประจำที่พวกเขาออกไปล่าสัตว์ แล้วก็สีที่ใช้ silhouette เสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็จะมีความ outdoor แล้วก็คุมโทนของความแบบ landscape ที่มันอยู่ในทุ่งกว้างอะไรเงี้ยภูเขาทุ่งหญ้าแพรรี่ต้นสนอะไรเงี้ย
อืม เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์สำคัญของ JW Anderson ด้วยค่ะว่าเขาหยิบสิ่งเหล่านี้มาใช้บ่อยมากๆทั้งในคอลเลกชันของเขาเองแล้วก็ในคอลเลกชันที่เขา
ค่ะ อืม
collab กับ UNIQLO มาตลอดด้วย
อืม อันนี้ก็จะเป็น element ตอนที่ตอนนี้เขา rebrand แล้วแล้วก็จะมีแบบการใช้เสียมใช้อุปกรณ์ต่างๆ ให้ยังแบบตอกย้ำความ
พาไปทำสวนอย่างเงี้ยเหรอ
พาไปทำสวนน่ะเออฉันอยากไปทำสวนกับพี่ฝนจังเลย
<laughs> เธอจะพาฉันไปทำสวนที่ไหนคะ
ปลูกเลมอนปลูกปลามะเขือเทศอะไรอย่างเงี้ยข้อที่สาม
อ่า
UNIQLO and JW Anderson นะคะ collaboration เนี้ยเปิดตัวครั้งแรก Fall Winter สองพันสิบเจ็ด ตอนนั้นเรายังฝึกงานอยู่ที่นิตยสาร Elle แล้วเราตื่นเต้นมากเพราะว่า ยังตอนนั้นเพิ่งจบใหม่ และยังไม่มีโอกาสได้ซื้อ JW Anderson จริงๆ แต่รู้สึกว่าพอ UNIQLO จับมือกับ JW Anderson รู้สึกว่านี่แหละฉันสามารถซื้อได้แล้ว
ฝนเป็นคนหนึ่งเหมือนกันค่ะ แต่ว่าฝนไม่ได้ซื้อตั้งแต่คอลเลกชันแรกฝนมาซื้อคอลเลกชันที่เป็น
อืม
Spring Summer สองพันสิบแปด
อืมอืม
คือตอนนั้นแบบอย่างที่เริ่มต้นความรู้สึกเดียวกันเลย เราตามดีไซเนอร์คนนี้มานานแล้ว แต่ว่าตอนนั้นคนไทยยังไม่ค่อยรู้จักเขาเท่าไหร่ ยังค่อนข้างมีความ niche อยู่อะเพราะเขายังเป็น
อืมอืม
young designer มากๆอะไรเงี้ย แล้วพอ UNIQLO หยิบมาปุ๊บ เรารู้สึกคำแรกเหมือนกันเลยคือ ฉัน afford ได้ <laughs> จ่ายตายแบบจ่ายตังค์ได้เลยเร็วๆอะไรเงี้ยกระโปรงตัวแรกที่ซื้อเลยนะ
เออ
คือกระโปรงที่เป็นแบบผ้าตัดต่อลายทางอะไรเงี้ย แล้วเรารู้สึกว่า
อืม
อุ๊ย ฉันได้งานครีเอทีฟในราคาย่อมเยา นี่คือเลิศมาก ก็เลยซื้อตั้งแต่คอลเลกชันนั้นมาเรื่อยๆค่ะ แอบถามฝั่งนี้ดีกว่า มีใครแอบซื้อคอลเลกชันสองคอลเลกชันแรกบ้างไหมคะ มีใครแบบตามมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า อะไรอย่างงี้มีปะ
เรารู้สึกว่าคอลเลคชันแรกเนี่ย โซเอาเยอะมาก
ใช่ตามยากมาก
โดยเฉพาะพวก accessory มันจะมีแบบเหมือนเป็น coat ที่เป็นลายเหมือนลาย puff jacket เนี่ยค่ะ
ถูก อืม
แล้วก็มีพวก accessory อย่างแบบผ้าพันคออะไรเงี้ย coat jacket
ผ้าพันคอคือสิ่งที่ตอนนั้นยุคฝนนะคะ เด็กแฟชั่นคนไหนมีผ้าพันคออันนี้ เธอคือคนเก๋ เพราะเธอได้ของนิช
เธอตามของไว
เธอตามของไว เธอคือคนเก๋แน่นอน คือเพื่อนนี่คือหน้าร้อนมาก แต่คือเพื่อนพันกันมาทำไมก็ไม่รู้ ทำทำไมก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย เออ มีอันไหนอีกมาที่เริ่มต้นแบบตามอะไรเงี้ย
อ่าเรามีเสื้อผ้าลายทางเสื้อลายทางที่มันแบบตัดต่อสลับลายเออ
อืม ใครที่เป็นแฟนรายการอาจจะเคยเห็นคุณน้ำต้นใส่ เขาใส่บ่อยเกินตัวนั้น เออ ขาวดำ ขาวน้ำเงินใช่ป่ะ
ใช่ใช่อืม
ที่เป็นขาวน้ำเงินแล้วเป็นโลโก้อะไรอย่างงี้
นี่อย่างที่เราบอกเวลาภาพแคมเปญของเขาก็ยังมีความแบบ outdoor มีแบบมีออกไปทะเลสาบ ทุ่งหญ้าอะไรเงี้ยยังยังเป็นภาพแบบที่เขาเน้นย้ำ emphasize อยู่ตลอดเวลา
อีกอันนึงที่น่าจะเห็นชัดๆในภาษาการออกแบบของตัวดีไซเนอร์กับของ UNIQLO ด้วยก็คือการที่เขาหยิบเอาลายที่เป็นแบบลายสกอตต่างๆมาบ่อยมากๆในทุกคอลเลคชัน
อืมอืม
เช่นคอลเลคชันนี้
ใช่
<laughs> คุณเขาก็ใส่อยู่ อ่า มีอะไรอีกใน
อันนี้ถ้าจะไม่ผิดจะเป็น Fall Winter สองพันสิบเก้า นะคะ
อืม
และอันนี้ Fall Winter สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็จะมีความ element ของความอังกฤษไม่ว่าจะเป็นแบบเมืองตามกระท่อมต่างๆ เมืองพักตากอากาศอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มาถึงข้อที่สี่นะคะ UNIQLO and JW Anderson Fall Winter สองพันยี่สิบห้า ที่เราจะเปิดตัวในวันนี้
ปัจจุบัน อ่ะ คอลเลกชันนี้ค่ะ อย่างที่เมื่อกี้บอกไปว่าความเป็นอังกฤษมีทั้งฝั่งที่เป็นเมือง ฝั่งที่เป็น outdoor คอลเลกชันนี้เน้นความเป็น outdoor เป็นหลักอ่ะ
อือหือ
เราจะเห็น British outdoor ในหลากหลายรูปแบบ เมื่อกี้ที่บอกไปว่าเขาหยิบมา เช่นกรรไกรนกเป็ดน้ำ อย่างที่บอกคอลเลกชันนี้เราจะไปล่านกเป็ดน้ำกันนะคะ <laughs> เราจะใส่ parka ไปล่านกเป็ดน้ำกันอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เขาหยิบมาด้วยอะไรเงี้ย ก็จะเป็นคำว่า field note ค่ะ ก็คือการที่วิ่งออกไปในสวนที่เป็นทุ่งหญ้าต่างๆนั่นแหละ
ค่ะ
ฝนว่าถ้าทุกคนใส่ผ้า ตอนนี้ทุกคนน่าจะใส่เสื้อผ้าของเขาอยู่ ให้จินตนาการต่อว่าตัวเองกำลังอยู่ในทุ่ง ทุ่งหญ้าอันกว้างขวาง แต่ว่ามีบรรยากาศที่ค่อนข้างหนาวหน่อยอ่ะไม่ร้อนมากประมาณนี้เออ
อืม อืม และสิ่งอย่างที่เราชอบก็คือเขาเอาความแบบคลาสสิก British มาตีความใหม่ให้เราได้ใส่ได้ง่ายขึ้นอย่างเช่นแบบทั้งสีหรือว่าการใช้ผ้าไหมพรม
อืม อืม
ในการตัดต่อสีลายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นำเอา เอ่อ item ที่ขายดีในคอลเลคชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อออกฟอร์ดหรือว่ายีนเนี้ยยังต่อเนื่องมาถึงคอลเลคชันนี้ด้วย
อ่าใช่ ต้องออกซฟอร์ดที่เป็น boxy shirt ทุกคนนะผู้หญิงหลายๆคนน่าจะมีใส่อยู่
อืม ฮะ
อ่าแล้วก็จะมีอย่างที่เริ่มต้นบอกไปมีกางเกงยีนเนาะกางเกงยีนนี่คือเราก็ตามมาตั้งแต่คอลเลกชันแรกๆเหมือนกันที่เขาแบบมาออกแบบอะไรเงี้ยเราก็ตามมาตลอดซึ่งรอบนี้ฝนว่าก็น่าซื้ออยู่เหมือนเดิมเออแล้วก็มีที่ฝนชอบมากมีตัวที่เริ่มต้นใส่ตรงนี้อยู่
อืม เป็น corduroy
เออเป็น corduroy น่ารักเลิศอ่ะสีค่ะฝนแอบเสริมให้นิดนึงเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเจ้านาธานเป็นคนที่ชอบหยิบอะไรก็ตามที่อยู่ในสวนมา
ฮะ
ทำแล้วก็คนอังกฤษก็เป็นคนที่ชอบหยิบสุของในสวนมาทำกับข้าวหรือว่ามาทำอาหารที่บ้านเพราะงั้นสีที่เราจะเห็นเยอะมากๆก็จะเป็น tomato red รอบนี้คือสีที่เสื้อที่ฝนใส่อยู่นะคะหรือว่าด้านหลังนั่นเองอ่ะก็จะมีสีเหลืองจะมีทั้งมัสตาร์ดแล้วก็ถ้าฝั่งผู้หญิงก็จะมีสีอย่าง butter yellow เนาะ
อืม
สีเนยอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีสีฟ้ากระเป๋าอย่างที่เห็นข้างหน้านี้นะคะก็จะเป็น turquoise blue สามสีนี้น่าจะเป็นสามสีหลักที่แบบหยิบมาเล่นได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เราชอบความสนุกของซีซั่นนี้คือไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเราจะนึกถึง outdoor ของของอังกฤษก็ตามแต่ว่ามันมีความ pop of color อยู่อะเออไม่ว่าจะเป็นสีสีเนี้ยเรารู้สึกว่าผู้หญิงก็ใส่ได้แล้วก็มันขับผิวอย่างแบบชาวเอเชียของเราด้วย
อืม ใช่เพราะตอนแรกดิฉันคิดว่าดิฉันใส่ตัวนี้ฉันจะดำ <laughs> ดิฉันก็ปฏิเสธไปก่อนว่าแบบจะรอดไหมแต่ว่าตอนนี้รอดแล้วนะคะ
เออ
<laughs> อ่าไหนมีภาพภาพแคมเปญภาพแคมเปญจะเห็นความสนุกสนานเยอะเหมือนกันนะคะเพราะว่าแบบด้วยเขาเรียกว่าอะไร
อืม
identity ของนางนายแบบนางแบบที่เขาเลือกมาอะไรเงี้ยยังมีความเป็นอังกฤษอยู่ฝนรู้สึกว่าตอนนี้เริ่มมีความแบบ transformation เยอะเห็นความสนุกสนานในการ mix and match สีเสื้อเราจะเห็นสี baby blue เจอกับสีแบบ tomato red ก็จะเป็นสีที่เรารู้สึกว่าใส่แล้วสดใสมากขึ้นหรือแบบอย่างพวก crew neck ต่างๆก็น่ารักดี
ข้อที่ห้า favorite items
ให้ก่อนอ่ะชอบอะไร
ถ้าใครดูรายการของเราเราจะใส่แจ็คเก็ตอยู่ตลอดเวลาเออ <laughs> อาจจะเป็นเพราะแอร์สตูของเราหนาว <laughs> เราชอบ item แจ็คเก็ตเพราะรู้สึกว่ามันใส่แล้วก็เก็บไว้ที่ตู้เสื้อผ้าได้ได้นาน
อืม
ในคอลเลคชันนี้เราชอบ Pufftech Utility Wear ที่เป็นเหมือนแบบแจ็คเก็ต parka เออทั้งกันลมก็ได้แล้วก็ใส่ไปแบบอุณหภูมิประมาณเนี้ยประมาณออฟฟิศอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ได้แล้วว่าไปหน้าหนาวที่จะถึงนี้เรามีทริปที่จะไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบเออ
อืม อืม ใส่พัฟเทคเชียงใหม่เลยเหรอ
Pufftech ขึ้นดอยอินทนนท์อะไรเงี้ยพอได้อยู่เออ
โอเค อ่ะโอเคแต่ว่าคิดว่าอีกหนึ่ง item ที่เริ่มต้นน่าจะชอบแน่นอนคือเสื้อลายสก๊อต
เสื้อเชิ้ตใช่เราเป็นคนชอบใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ออกฟอร์ดด้วยแล้วก็จะเป็นผ้า flannel แบบนี้ด้วย
อันนี้แอบแซวนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ทุกคนไม่ได้เห็นเริ่มต้นแต่งตัวมาเมื่อเช้าเริ่มต้นแต่งตัวแบบนี้เลยค่ะแต่เป็นชุดตัวเอง
แต่งตัวแบบนี้จริงๆ ถ้าถ้าถามทีมงานแล้วเออ
ก็คือเมื่อกี้
เอาเปลี่ยนชุดได้เหรอคะ
เดินออกมาจากห้องน้ำแล้วทุกคนถามว่าทำไมแต่งตัวเหมือนเดิม
อ๋อ
ใส่ชุดตัวเดิม
เหมือนเหมือนเหมือนสไตล์ตัวเองใช่
อันนี้ ใช่นี่คือสไตล์ตัวเองจริงๆอะไรเงี้ยแล้วมีอย่างอื่นไหมที่เป็น accessory ที่เธอชอบ
กระเป๋าเออนานๆทีเขาจะทำไซส์ใหญ่อย่างนี้ถ้า
อ่า อืม
เราจะเป็นคนชอบแบกคอมใส่เอ่อใส่รองเท้าใส่รองเท้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกๆอย่างจะอยู่ใน เอ่อ
กระเป๋า tote bag
กระเป๋า tote นี่แหละนี่คือแบบสามารถเป็นออฟฟิศของเราได้เลย
อืม
เออ on the go ได้ตลอด
อ่ะ
อ่ะ
ฝั่งเราเสื้อที่ใส่อยู่ค่ะ ชอบแน่นอน เพราะว่าก็เลือกมากับมือว่าอยากจะใส่ลุคนี้
<chuckles>
อ่ะเพราะงั้นโปโลตัวนี้นะคะ แนะนำผู้หญิงทุกคนควรมีค่ะแต่อีก
อืม
item หนึ่งที่คิดว่าหลายๆคนอาจจะยังงงๆอยู่ว่าทำไมคอลเลกชันนี้มีคือ poncho
อืม
อ่ะ poncho ฝนว่าเป็น item หนึ่งที่อังกฤษอังกฤษอ่ะไม่รู้จะอธิบายว่ายังไงอ่ะคือมันมีความอังกฤษมากๆถ้าใครนึกภาพไม่ออกค่ะ ให้นึกถึงมาธาสจวตนึกออกปะรายการมาธาสจวตแล้วคุณแม่ก็จะใส่ poncho ตลอดเวลาแล้วยืนนั่งจิบชา อันนั้นคือคุณมาธาสจวตเลยคือเดี๋ยวเดี๋ยวฝนจะแอบลองให้ดูถ้าฝนลองแล้วฝนเป็นมาธาสจวตช่วยกรุณายกมือให้ฝนด้วยแต่มันก็เหมือนชัวร์แต่มันมีความเป็นอังกฤษมากแล้วฝนรู้สึกว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่า
ได้ เออ
poncho ใส่ยากแต่ฝนรู้สึกว่ามันเป็นผ้าเหมือนเวลาอยู่ออฟฟิศแล้วหนาวอะค่ะเราสามารถพกเสื้ออย่าง
อืม
poncho ไปได้เอออย่างน้อยก็คลุมหรือว่าทำอะไรได้เพราะว่ามันให้ความอบอุ่นจริงๆอะไรเงี้ยเออก็เป็น item ที่รู้สึกว่าชอบอีก
อืม อืม
item นึงที่ชอบนอกจากเสื้อกับ poncho ก็รู้สึกว่าจะเป็นกระโปรงสั้น
อืม
เพราะจริงๆตอนแรกอะรู้สึกว่าแบบไม่แน่ใจในการใส่กระโปรงสั้นของตัวเองแต่ว่า length ค่อนข้าง work นะคะค่อนข้างแบบอยู่ใน range ที่ทำให้เราขายาวเราไม่ดูเตี้ย <laughs> เราไม่ดูขาสั้นดูน่ารักดีแล้วก็มันมี detail ของความเป็นแบบเข็มขัดหรืออะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวตอนฝนยืนเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันอะไรเงี้ยมันจะมีเข็มขัดมีอะไรอย่างงี้ซึ่งฝนก็รู้สึกว่ามันให้ความเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ outdoor ดีดูแบบทะมัดทะแมงดีอะไรเงี้ย
อืมมันมีความแบบ functional ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีการแบบเหมือนมีมี buckle สายรัดอืม
ใช่ กระเป๋าใหญ่มากเพราะนี้ใส่แบบมือถือใส่อะไรจริงจังอยู่ในนี้ <laughs> พกของจริงอยู่ในนี้นะคะ
มี item ไหนที่อยาก explore เพิ่มอีกไหมคะของพี่ฝน
จริงๆถ้าอยาก explore เพิ่มรอบนี้คิดว่าอยากจะอยากจะไปลองพวกแจ็คเก็ตเหมือนของเริ่มต้นเออของฝั่งผู้หญิงก็จะมีที่เป็น
อืมอืม
crop หน่อยอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าไม่เป็นคนไม่ค่อยได้ใส่ปาก้าแต่รู้สึกว่าปาก้าเป็นเสื้อตัวหนึ่งที่ใครใส่ก็สวยก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะไป
อืม
explore ฝั่งนั้นอะไรเงี้ยอืมของเธอมีปะ
อืม เหมือนกันแจ็คเก็ตเรามันสมมติมันมีสอง length length หนึ่งเป็นของผู้ชายแล้วก็
อืม
length หนึ่งเป็นของผู้หญิงเป็นแบบ crop มากขึ้นเมื่อกี้เรามีเห็นแบบเหมือนมีคนน้องผู้ชายใส่แล้วแบบใส่ crop มีความแบบไซส์เป็นแบบเอ่อประมาณเอวอะไรเงี้ยเออ
เออ ใส่แต่เธอก็น่าจะพอดีนะน่าจะใส่ได้
silhouette มันก็จะได้ประมาณนึงแล้วก็ใส่กับกางเกงขายาวอะไรเงี้ย
อ่ะใช่อันนึงหอป้ายอีกอันนึงถุงเท้าค่ะ <laughs> ถุงเท้าเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมีค่ะเพราะว่าเป็นถุงเท้าที่เป็นทั้งลายแล้วก็เป็นขีดแบบที่ฝนใส่อยู่ตรงนี้คือใส่มายังไงก็ดูเป็นคนอังกฤษ
อ่ะ
<laughs> ทำไมวะ <laughs> ทำไมถึงดูเป็นคนอังกฤษแต่ว่าดูเป็นคนอังกฤษจริงๆคือหมายถึงว่ามันดูมันดูคูลขึ้นเอออยู่กระท่อม
มีกระท่อมเออมีดูแบบมีความอบอุ่น
cottagecore อ่ะอ่ะอ่ะได้ได้ได้อันนี้ก็เป็นแบบ favorite items อะค่ะที่เราคิดว่าแบบเดี๋ยวทุกคนน่าจะได้ explore น่าจะไป explore กันบ้างแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวน่าจะได้เห็นกันจริงๆจังๆมากขึ้นเรามาที่ข้อที่หกเห็นว่าเรานั่งกันอยู่ตรงนี้แล้วมีเก้าอี้อยู่ไม่ได้มากันแค่สองคน
ค่ะ ค่ะวันนี้เรามีอีกหนึ่งแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับคอลเลคชันนี้เรารู้สึกว่ามาเติมความแบบความอังกฤษ
อืม เออความอังกฤษ <laughs> เอออ่ะ
เออมีความแบบเป็นผู้ดีอังกฤษมากขึ้นนะคะขอต้อนรับน้องมีน นิชคุณขึ้นสู่บนเวทีค่ะมาพูดร่วมคุยข่าวค่ะ
เชิญเลยค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
น้องมีนน้องมีนสูงมากพี่ต้องหลบให้น้องเลยดีกว่า
ค่ะสวัสดีค่ะ พี่ขออนุญาตไม่ยืน
อ่ะ
กลางเลยไหมครับ
ข้าง
อ่ะเชิญนั่งฮะเชิญนั่งฮะ
อ่ะนั่ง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 มา เดี๋ยวเราคุยกันก่อนเป็นไงบ้างคะมีนรู้สึกอย่างไรบ้างคะตอนนี้ ตื่นเต้นไหมได้เจอ
ตื่นเต้นครับผมแล้วก็โหนานๆทีจะมานั่งคุยอะไรแบบนี้
อ่ะ
อืมตอนนี้แอบใส่อะไรอยู่ไหนแอบดูให้ซิต้องแอบ
อืม
ก็จะเป็น
ใส่สเวตเตอร์
ใช่ครับสเวตเตอร์แล้วก็เป็นกางเกงเอ้ยกางเกงยีนทรงตรงครับผมจากทางแบรนด์ครับ
เออ อ่า
อืม
สีน่ารัก โอเค
ขอถามก่อนอ่ารู้จักแบรนด์ JW Anderson มาก่อนหน้านี้ไหมฮะ
คือเพิ่งมารู้จักตอนที่อ่าได้ร่วมงานกับ UNIQLO ครับ
อืมอืมแล้วแบบตอนที่เห็นคอลเลคชัน
อืม
UNIQLO กับอ่า JW แล้วก็คอลเลคชันในปีเนี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
คือจริงๆส่วนตัวเป็นคนชอบใส่สเวตเตอร์อยู่แล้วเหมือนเวลาแบบถ้าอยู่ไทยผมก็แต่งแบบแขนยาวสเวตเตอร์นะอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
พอมันเป็นแบบมา collab กันเนี่ยซึ่งแต่ละแบรนด์แล้วก็แต่ละคอลเลคชันเนี่ยคือแบบสวยสวยมากๆแล้วก็อยากลองใส่แบบเกือบทุกคอลเลคชันของ JW Anderson เลยครับ
อืมอืม
อืม แล้วทีนี้แอบถามเลยว่ามีนใส่ลุควันนี้แล้ว ตอนนี้รู้สึกยังไง อบอุ่น หนูรู้สึกว่าหนูเหมือนอยู่ cottagecore กับพวกพี่หรือยัง
รู้สึก รู้สึกแล้วครับรู้
รู้สึกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาไปนกเป็ดน้ำได้ไหมเออยิงนกเป็ดน้ำนิดนึงอะไรอย่างนี้เอออาจจะได้อะถ้าอย่างนั้นแอบให้ป้ายยาดีกว่าไหมว่าแบบจริงๆแล้วมีนแอบอยากป้ายยาเราชิ้นไหนบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย
อยู่อยู่ที่เดียวกันแล้วอันเนี้ย อ๋อเหรอ ได้ ได้ฮะ อ๋อจริงๆอยากแนะนำมากกว่าครับผมอ่าแนะนำก็
อ่าได้มาอยากแนะนำชิ้นไหน
ก็สำหรับคนที่แบบยังไม่เคยใส่ของ เจ ดับเบิลยู เอ ครับก็อยากให้ลองเป็นอ่า Pufftech
ฮะ
Utility นะครับเป็นแจ็คเก็ตนะครับซึ่งมันสไตล์อังกฤษแล้วก็แต่งตัวได้ง่ายแล้วก็เข้ากับเหมือนอารมณ์แบบแต่ละสไตล์ของแต่ละคนได้ง่ายครับ
อืม
อยากถามนิดนึงเอ่อมีนเคยไปอังกฤษหรือว่าแบบไอร์แลนด์อย่างเงี้ยป่ะหรือว่าสกอตแลนด์อะไรอย่างเงี้ยมีภาพของความแบบเราเราเราจำภาพของฝั่งอังกฤษเนี่ยยังไงบ้างนึกถึงอังกฤษนึกถึงอะไร
ไม่เคย ไม่เคย ฟุตบอลนะฮะ
<laughs>
ฟุตบอล
อ่ะก็ชัดก็ถูกถือว่าถูกอ่ะ
เออ
เนี่ย
นึกถึงเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ก็นึกถึงเคยดูแบบเป็นพวกแบบเป็น rainy แบบ season ของเขาอะไรเงี้ย
อ่า
เออ
อึมครึมนิดนึงเออใช่พี่ว่าจริงๆแล้วถ้าใครได้แบบได้ลองดูลุคอย่างที่ฝนกับเริ่มต้นแล้วก็น้องมีนใส่วันนี้นะคะเพราะว่ามันก็จะเห็นถึงความแบบอบอุ่นโทนสีที่มัน
ก็ชอบดูใช่ครับ
อืม
มีความเป็น earth tone อะไรเงี้ยแล้วมันก็ค่อนข้าง mix and match ได้ง่ายอะไรเงี้ยเออเราว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจาก Puff Tech ตัวที่มีนใส่อยู่ก็น่าสนใจอย่างเช่นแบบเสื้อตัวนี้ที่เป็น gradient นะคะถ้าเกิดสังเกตดีๆจริงๆ
ครับผม
gradient น่าจะมีมาหลายๆคอลเลกชันแต่รอบนี้น่าจะเป็นแบบครั้งแรกๆที่เขาเอา
อ่ะ
gradient เข้ามาให้เราได้ช็อปกันด้วยเอออะไรอย่างงี้
อืม แล้วก็มีความแบบสีฟ้าที่แบบ baby blue อะไรเงี้ยมีความยังสดใสอยู่อืม
อ่ะถูกต้องใช่ถ้าอย่างนั้นเราจะยังไงต่อดีเราให้น้องมีนป้ายยาเราแล้วเราควรจะต้องมีแบบให้คนให้เห็นหรืออะไรอย่างนี้ไหม
อืม เรามีฝั่งผู้ชายแล้ว
อืม
อ่า
เรามีฝั่งผู้หญิงให้มา styling session กันบ้างนะคะอ่ะสู่ข้อที่
อ่า
เจ็ด ของเรา styling session เราเรากับพี่ฝนเนี่ยจะมาช่วยกัน styling ว่าแบบหนึ่งลุคมันสามารถพัฒนาไปต่ออะไรบ้าง แล้วก็ใช้ collection ที่เหลือเนี่ยในการ elevate look ให้เป็นแบบความอังกฤษมากๆอ่ะ
ได้เลยงั้นขออนุญาตเชิญแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งก็คือน้องนางแบบนะคะขอเชิญน้องนางแบบค่ะ
ขอเชิญค่ะ
เย้ เดี๋ยวขออนุญาตเอาราวขึ้นให้นิดนึงได้ไหมคะ
อ่ะ
โอเค ได้ไหมเอ่ย อ่ะ ได้เรียบร้อย ตรงนี้เรามีเสื้อผ้าแก๊งที่เป็นแจ็คเก็ต
อืม
แล้วก็ poncho เดี๋ยวขออนุญาตลอง styling น้องนางแบบให้ดูก่อน ว่าจริงๆแล้วน้องนางแบบใส่แล้วเป็นยังไงบ้าง ฝนขอเริ่มจากตัวที่เป็นแจ็คเก็ตที่เป็น parka ละกัน เพราะว่าเรารู้สึกว่าจริงๆแล้ว parka หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเสื้อผ้าผู้ชาย แต่มันค่อนข้างจะยูนิเซ็กซ์อยู่
เสื้อ parka คืออะไรพี่ฝน
จริงๆ parka คือเสื้อสำหรับกิจกรรม outdoor แต่ว่าถ้าจะให้ทุกคนสังเกตดีๆนะคะ parka จะต้องมีกระเป๋าประมาณสี่ใบ อยู่ด้วยกัน อ่ะ แป๊บหนึ่งนะ ขอโทษนะคะ โอเค อ่ะ นี่ เรียบร้อย พอเป็นผู้หญิงใส่ก็ดู oversize แต่ว่าเป็น oversize ที่ค่อนข้างเท่เนาะนี่ให้น้องหมุนตัวให้ดูนิดหนึ่งเป็นอย่างนี้นะคะ
อืม
อ่ะ โอเค ทีนี้แอบให้ให้เกร็ดความรู้ parka ก็คืออะไรก็ตามที่มีกระเป๋าเยอะค่ะ กระเป๋าเยอะคือหมายถึงว่าขั้นต่ำคือสี่ใบ สี่ใบมีอะไรบ้างก็คือจะมีสองข้างนี้ อย่างน้อยต้องมีกระเป๋าที่สามารถล้วงอันนี้ได้ เพราะว่าต้องใส่อุปกรณ์เผื่อว่าจะไปทำสวนใส่พลั่วใส่อะไรต่างๆนานาก็ตาม แต่ว่าทีนี้กระเป๋าตรงนี้แล้วแต่ค่ะ มันจะเป็นกระเป๋าแปะก็ได้ หรือจะกระเป๋าสอดก็ได้ ถ้าอย่างอันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสอดแบบนี้
ใช่
ซึ่งฝนว่าถ้าเกิดเป็นหน้าหนาว
กันลมเออมันอุ่น
ก็จะสามารถกันลมได้ช่วยได้อะไรเงี้ย เพราะอันนี้ก็จะมีแบบปกที่เป็นแบบคูโดรอยด้วยอะไรเงี้ย อุ่นไหมคะ อุ่นเริ่มเลย นี่คืออันนี้คือเป็น parka ที่เป็น Pufftech ด้วยก็คือตัวที่มีนบอกเมื่อกี้ถูกไหม
อืม
ครับผม
เออใช่อะในเมื่อเราให้ผู้หญิงใส่แล้ว ขออนุญาตถอดนิดนึง เดี๋ยวขออนุญาตให้มีนใส่ด้วย
ได้ฮะ
ว่าแบบอ่ะแล้วถ้าเป็นผู้ชายใส่ละให้พี่ให้พี่เริ่มต้นช่วยพี่มีนใส่อ่ะ
อ่ะเชิญค่ะ
อืมครับ
เดี๋ยวระหว่างที่เขาใส่ฝั่งนั้นให้ฝนขออนุญาตไปต่อกับตัวนี้ เพราะว่าจะได้เห็นเป็น parka สองไซส์อ่ะให้น้องพิมใส่อีกรอบหนึ่ง โอเค เก็บป๊อป
อันนี้คือตัวที่เราบอกมีความเล้งมัน crop ขึ้น
อ่านี่ อันนี้ก็จะเป็นเล้งผู้หญิงค่ะ อย่างที่เราเห็นตรงนี้ก็จะมีทั้งแบบ ถ้าเป็นมีนใส่ก็จะเป็นเล้งผู้ชายเนอะก็จะดูตัวยาวหน่อย ถ้าผู้หญิงก็จะมีความ crop แต่ผู้หญิงมีกิมมิค
อืม
อ่าเรามีด้านนี้ เรามีแบบ เรามี hoodie ด้วย ซึ่งหลายๆคนที่ใส่ตัวนี้อยู่อาจจะงงว่า เอ๊ะทำไมบางคนใส่เวอร์ชันมี hoodie แล้วไม่มี hoodie จริงๆ ตรงนี้ใต้ปกนะคะ มันสามารถแบบเอาออกได้ นี่เอาอันนี้อันนี้ออกได้ด้วยอย่างนี้นะคะ พอมี hoodie เราก็รู้สึกว่ามันก็ดูผู้หญิงขึ้นนะ ดูน่ารักขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่
หรือว่ามีนอยากใส่ตัวนี้ไหมคะ
อ่ะ กลัวใส่ไม่ได้
อ่ะเรามีสองคนแล้วตอนนี้เราเป็นครอบครัวแล้วนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัว
อ่ะคุณแม่คุณแม่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่แต่งคนสุดท้าย
อ่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตแต่งตัวคุณพ่อแป๊บนึง
แต่ว่าเราชอบลุคของน้องผู้หญิงเพราะรู้สึกว่ามีความแบบมีความ preppy นิดนึงคือเสื้อข้างในก็จะมีความแบบลายทางมีความโปโลอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อ่ะอันนี้เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งก็เป็นแจ็คเก็ตเหมือนกัน เพราะว่าคุณเริ่มต้นเขาชอบใส่แจ็คเก็ต นี่อ่าไหนให้คุณเริ่มต้นลองใส่ตัวนี้ ลองดู
ขอบคุณค่ะ
กับตัวนี้
ได้ไหมครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตอีกตัวนึงที่มีคิ้วนะคะ เส้นคิ้ว เส้นคิ้วคือเส้นอะไรก็ตามที่ตีถูกตีถูกเย็บลงมาเป็นตารางตารางตารางอ่าอันนี้ก็ดู
อ่ะใช่ เป็นเสื้อแบบสอง texture
ลองอ่าไปพร้อมๆกันกับดิฉัน อย่าเพิ่งบอกนะคะว่าเหมือนมาธาสจวตยังไม่ได้ใส่นะคะทุกคนใจเย็นๆ อันนี้คือ poncho นะคะ อย่างที่บอกว่ามันจะเป็นผ้าประมาณอย่างนี้ ซึ่งฝนรู้สึกว่าอย่างที่บอกถ้าเราไม่ได้ใส่ไปเมืองนอกใส่ในออฟฟิศเรา
อ่า
เพราะออฟฟิศเรามันหนาวอยู่แล้วสตูเราหนาว อ่านี้ก็จะเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าติดกระดุมนะคะ ขอใช้มืออีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้
พี่ฝนเปลี่ยนจากพี่สาวเป็นผู้ปกครองทันที แต่รู้สึกว่า
<laughs> นี่ไง ก็เป็นแม่
เฮ้ยน่ารักแต่น่ารัก
รู้ป่ะรู้สึกว่าเป็นเป็นสาวอังกฤษแล้วจริงๆจัง
อืม
ซึ่งตอนนี้ถ้านั่งลงอีกรอบนึงก็คือต้องมีโต๊ะน้ำชา
ใช่
ให้ดิฉันตรงนี้นะคะ กับขนมปังขิงอ่ะจริงๆใส่ได้ประมาณนี้ ซึ่งฝนว่าสามารถสลับกันใส่ได้เยอะนะคะ แล้วก็ถ้าอย่างของเวอร์ชันฝนฝนรู้สึกว่าถ้าเป็นฝนฝนอาจจะไม่ติดกระดุม
อืมอืม
แล้วไปอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเราใส่เสื้อข้างในที่มันสีสดใสอ่ะมันก็จะดูแบบสนุกขึ้น
เอออยากโชว์อยากโชว์
อ่ะใช่ดูแฟชั่นขึ้น ขอแอบ styling accessory เพิ่ม
อ่ะ
ของฝั่งนี้ ให้ดูใส่หน่อยขอให้ลองเป็นน้องผู้หญิงใส่หมวกให้เราด้วยได้ไหมใส่หมวกสีเหลืองไหม
สีเหลืองน่ารักกว่า
เออ แล้วอาจจะให้พี่มีนช่วยถือกระเป๋าก็ได้กับ
มินชอบสีไหน
มันดูหัว
สีนี้ก็ได้ครับสีนี้
สีแดงเนาะ
ใส่ได้ป่าวะ
เด่นดี
นี่นะอ่ะโอเค ได้ไหม อ่ะได้นี่ไง เออก็ หมวกน่ารักเนาะหมวกดูแบบว่าใส่ได้ง่ายอะ <laughs> สีเหลืองตอนนี้แล้วเราทำท่านี้ฉันเหมือนมาท่าสวดจริง <laughs> เป็นอย่างนี้ด้วยเหมือนเสื้อบังคับอ่านี่อันนี้ก็จะเป็นเหมือน item หลายๆอย่างนะคะที่อยู่ในคอลเลกชันนี้
ค่ะ
นอกจากอันนี้ก็จะมีถุงเท้าเนาะที่เรายังคงมีอยู่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบเราว่าก็หลายๆคนน่าจะได้เห็นของกันไปบ้างแล้วเอออ่ะครบ เผื่อใครอยากให้ลอง styling แบบไหนให้ดูอีกไหมคะเผื่อว่าให้ฝนดูกล้องกล้องจริงจังมากกล้องดูจับเราจริงจังมาก <laughs> โอเค
คอลลาบอเรชันครั้งนี้ที่ยังมีความ outdoor แล้วก็ยังมีความแบบสนุกที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้คลาสสิกจนแบบจน tradition น่ะแต่มันคือสนุกที่มันเราได้ใส่ในสิ่งที่เป็นปัจจุบันสีสันที่มีปัจจุบันแล้วก็สามารถยังใช้งานได้อยู่ตามแบบตามฟังก์ชันของ UNIQLO นะคะ
แล้วถ้าเราอยากจะได้คอลเลกชันนี้เราช็อปวันนี้ได้เลยไหมหรือว่าเราต้องไปที่ไหนรอเมื่อไหร่
เราสามารถช็อปคอลเลคชันนี้วันที่ สิบเจ็ด นี้นะคะที่ที่หน้าร้านของ
โอ้
UNIQLO หรือว่าถ้าใครอยากได้คอลเลคชันแบบเต็มๆทุกๆไซส์แล้วก็ทุกๆไอเทมเนี่ยสามารถติดตามได้ที่ uniqlo ดอท คอม นะคะแล้วก็แอปพลิเคชันของ UNIQLO นั่นเอง สิบเจ็ด นี้เจอกันนะคะ
เรียบร้อยครบเจ็ดข้อแอบถามนิดนึงรู้สึกยังไงบ้างคะตอนนี้อุ่นขึ้นไหมคะ
เรียบร้อยอ่ะ
อุ่นมากๆครับตอนนี้
<laughs> แล้วอาจจะเริ่ม
อบอุ่นกึ่งร้อน
อบอุ่นแต่ก็แต่ก็ดี
อาจจะเริ่มร้อน
รู้สึกแบบไงนุ่มแล้วก็สบาย
นุ่มอ่าถูกต้องถูกต้องอ่าถูกต้องอ่ะคุณเริ่มต้นรู้สึกยังไง
รู้สึกอบอุ่น cozy มากๆ เออ
ฉันก็รู้สึกอบอุ่นเลยฉันก็รู้สึกอาจจะเริ่มร้อนนิดนึง <laughs> แต่ว่าได้อยู่ ครบเจ็ดข้อแล้วค่ะทุกคน ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณดูทุกคนมากนะคะ ที่แบบมาร่วมจอยอีเวนต์กับเรารอบนี้แล้วก็ทางบ้านด้วยนะคะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามคอลเลคชันของ UNIQLO กันนะคะไปงั้นเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ค่ะ และนี่คือ Seven Things We Love About UNIQLO and JW Anderson ข้อที่ หนึ่ง Collaboration มากมายภายใต้ UNIQLO ข้อที่ สอง แบรนด์ JW Anderson ตัวแทนของความเป็นอังกฤษ ข้อที่ สาม จุดเริ่มต้นของ UNIQLO และ JW Anderson ข้อที่ สี่ Collection ใหม่ Fall Winter สองพันยี่สิบห้า ที่ได้แรงบันดาลใจจากความคลาสสิกของเสื้อผ้า Fieldwear ข้อที่ ห้า ไอเทมโปรดของฝนและเริ่มต้น ข้อที่ หก Special Guest กับมีน นิชคุณ และข้อที่ เจ็ด Styling Session แมทชุด Collection ใหม่
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคน